สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องครีม family นะครับ วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับครอบครัวน้องครีม ครอบครัวตัวดำของเรานะครับ พี่โดโดลินลินแล้วก็พี่เบอร์ดี้ อยู่ป่ามาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็ น้องครีมของเรานะครับ หลังจากกินอาหารป่ามาหลายวันก็วันนี้ก็ จะได้มากินขนมหวานหน่อยนะครับ ขนมปี๊บนะครับ ไอ้พ่อควายเราพี่เอาออกมาหมดเลย ไอ้โดโดนตัวยังตัว ถ้าอย่าท่านแกะไอ้ไอ้กูพิมพ์ยัง ครับมีขนมด้วยกันทั้งหมด สี่ปี๊บนะครับนี่ จะกินอ้อยกินอะไรมาก็มากินขนมผ่อนคลายหน่อยนะครับ พี่เบอร์ดี้ของเรา ครอบครัวนี้ ไม่ชอบกินแยกกันนะครับครอบครัวนี้ชอบกินด้วยกันนะครับ มาพี่โดโด้ก็ได้แกะแล้วครับเดี๋ยวจะพาน้องครีมมาก่อนนะครับ นี่ครับขนมของท่านดรชัยนันท์นะครับนี่ มาให้น้องช้างได้กิน หลังจากอาบน้ำมาเสร็จแล้วนะครับตัวดำมิดเลยครับครอบครัวตัวดำของเรา พี่โดโด้ ลินลิน ลินนี่เป็นแม่ของน้องครีมนะครับ ก็พี่เบอร์ดี้ ฝากคนไหนเดี๋ยว มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับจะ ให้น้องช้างเราได้กินทีเดียวเลยนะครับ กินด้วยกันนะครับเพื่อความสมัครสามัคคี ช้างเราจะ กินแบบมีมารยาทนะครับไม่แย่งกันเท่าไหร่ครับแบ่งๆกันกินครับ มาแล้วครับน้องครีม เขาเลย เจ้าขวานะ
ลิ้นมา
เอากินขนมแล้วเลี้ยน อ่า ความน่ารักของครอบครัวเรานะครับ เราจะชอบกินนะครับ ครอบครัวเรามีอะไรก็จะกินด้วยกันอย่างนี้เลยนะครับ ครับมีทั้งหมดสี่ปี๊บนะครับ แบ่งกันกินนะครับ เพื่อความสมัครสามัคคีกินด้วยกันนะครับต้องขอบคุณท่านดรชยนันท์นะครับ ที่ให้ขนม หวานๆมาให้ครอบครัวของน้องครีมได้รับประทานกันนะครับ ของเราก็กินอย่างอร่อยเลยนะครับแบ่งๆกันกินครับ เป็นความน่ารักมากนะครับที่ครอบครัวมาได้กินอาหารอยู่ร่วมกันนะครับ ครอบครัวตัวดำของเรา กินคนเดียวไม่ค่อยมีความสุขนะครับครอบครัวเราต้องกินด้วยกันนะครับ นี่ครับสี่ปี๊บครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ มีทั้งแม่มีทั้งป้า มีทั้งพี่นะครับ เราก็รักใคร่สมัครสามัคคีกันนะครับ ทำอะไรก็อยู่ด้วยกันนะครับ ไม่เคยมีปากเสียงแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันนะครับครอบครัวของเรา มีแต่จะวิ่งตามกันอย่างเดียวเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อ้วนทุกเชือกนะครับ เป็นอย่างสดชื่นนะครับ ภาพจะมัวๆหน่อยนะครับ ก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ต้องขอขอบคุณท่านดรชัยนันท์นะครับที่มอบขนมหวานๆให้น้อง ช้างเราได้กินนะครับ สำหรับครอบครัวน้องครีม ขอขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพังน้องครีม family ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ